แล้วคุณฟังเสียงนกด้วย
มาจอบฟังเสียงนกเขาเนี่ย
ทุกคนเห็นนกอยู่ตรงนั้น
จ้ะอันนั้นนกอะไรก็ไม่รู้ แม่รอฟังเสียงนกเขา ไม่เหมือนจะได้ยินอันนั้นเสียงนกกา
อ่ะ ว่า
น่ะไปแล้วนะคนเดินผ่านไป คนเดินผ่านมันก็เลยหยุดร้องแล้ว นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วฟังนะตั้งใจฟังดีๆ นั่นไงสองตัวอยู่ตรงนั้น สองตัวนะ
เฮ้ยไปใกล้สองตัว
อยู่ตึก ฟังฟังฟัง ฟังฟัง บรรยากาศยาม3 โมงแลง ระหว่างที่รอรับลูก ชีวิตคนไทยในต่างแดนบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ส่งลูกรับลูก เป็นแม่บ้านก็จั่งซี้ล่ะค่ะ มีหยังหลาย วันนี้ไม่ได้ย้างมาค่ะตอนเช้าย้างมาอยู่ ย้างมาส่งลูกแต่ตอนมารับนี่คือมารับ ลูกคนเล็กก่อน ก็มานั่งรอ 1 ชั่วโมงได้ โดยมาหาฟังเสียงนกเขาขันอยู่แถวแถวนี้ มีทุกที่เลย everywhere เลยค่ะ นั่นนกเขาครูจุกครู
แล้วเขาก็ดู
<laughs>
แล้วคนร้องเพลง เราจุกดูจุกดูได้
เหรอ นั่นนกเขาครูจุกกรูจุกกรูเหรอ
เขา เรา จุกดูจุกดู
<laughs> ลูกสาวก็ได้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงบินมาแล้วชุบชุบชุบมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้วฟังฟังฟัง
เราจุก ดู
ใช่ฟังฟังฟัง ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยมันบินมาแล้วเมื่อกี้นี่ไม่เห็นแล้ว บินมาก็ร้องเลยทันทีทันใด ลมพัดวอยๆพี่น้อง เนาะฝั่งซ้ายมือก็ได้ยินเสียงกรูกรูมาและขันตอบรับกัน นั่น เสียงแว่วๆมาแต่ไกล เงียบแล้ว เมื่อกี้ยังขันรับอยู่เลย อยู่ตรงพูนพี่น้อง เงียบแล้วเพิ่นทางนี้เงียบแล้ว อ้าว มันเงียบแล้วลูก
ยังมาจับขน พวกกันร้องไห้
เงียบแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคฉันไปแล้วค่ะพี่น้องมันไปแล้วมันเงียบแล้ว ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย